สวัสดีครับ พบกับ Manga Society กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้นำเอา manga มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่จะเอา anime มาแนะนำ ซึ่งถ้าหากว่าใครยังจำได้ เมื่อปีที่แล้วผมเคยนำเอา anime เรื่องผาพิภพผีดิบมาเล่าให้ฟังกัน และหลังจากนั้นก็ไม่เคยนำเอา anime มาเล่าให้ฟังอีกเลย ซึ่งจริงๆแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ inbox เข้ามาถามในแฟนเพจ Facebook รวมถึงถามเข้ามาใน stream สดของผมนะครับว่าเมื่อไหร่พี่จะเอา anime มาเล่าให้ฟังอีก ซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยากจะทำนะครับ แต่กลัวว่าทำออกมาแล้วคนดูจะไม่ชอบกัน แต่ในเมื่อมีคนเรียกร้องมาแล้ว ก็จะขอลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้กระแสดีมีคนดูเยอะ ในครั้งหน้าก็จะนำเอา anime เรื่องอื่นมาแนะนำให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ และ anime ที่ผมจะเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันในคลิปนี้ ก็คือเรื่อง My Hero Academia ครับ ฟังดูจากชื่อเรื่องแล้ว หลายๆคนที่ชื่นชอบ anime แนวฮีโร่ก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วก็ชอบเรื่องนี้มากๆเหมือนกัน จึงเลือกนำมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องแรก My Hero Academia เป็นผลงานของอาจารย์โฮริโกชิ โคเฮ บนนิตยสาร Weekly Shonen Jump ซึ่งเป็นนิตยสารระดับท็อปของญี่ปุ่น เพราะมีการ์ตูนดังๆมากมายที่ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารฉบับนี้ ยกตัวอย่างเช่น Dragon Ball One Piece Naruto Hunter Bleach Soma Toriko กินทามะ เป็นต้น My Hero Academia ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นการ์ตูนใหม่ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง เพราะเปิดตัวมายังไม่ถึง สิบ ตอน ก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งในแรงกิ้งประจำสัปดาห์ของโชเนนจัมป์ซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ตูนเพียงไม่กี่เรื่องที่สามารถชิงอันดับหนึ่งมาจากรุ่นเก่าอย่างวันพีซและนารูโตะได้ และด้วยเหตุผลนั่นเองครับ ในที่สุด My Hero Academia ก็ถูกสร้างเป็น anime ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดย Bones Studio เรื่องราวที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาโดยรวมนะครับ แน่นอนว่าอาจจะมีการสปอยบ้างนิดหน่อย เพราะถ้าหากไม่เล่าเนื้อเรื่องโดยรวมให้ฟัง ก็คงจะไม่รู้ว่ามันสนุกจริงหรือเปล่า เพราะความชอบส่วนตัวของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าหากคุณไปดู anime เรื่องนี้ กว่าจะรู้เนื้อเรื่องโดยรวม ก็กินเวลาไปแล้วประมาณ สาม ตอน หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าหากว่าดูแล้วชอบ ก็แล้วไป แต่ถ้าหากว่าดูแล้วไม่ชอบ ก็เท่ากับว่าเสียเวลาฟรีไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ สู้เอาเวลานั้นมาดูคลิปนี้ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ กว่านาที คุณก็จะเหลือเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้หลายอย่างเลยแหละครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่เมืองชิงชิงประเทศจีน พวกเขาได้พบกับเด็กทารกที่สามารถเรืองแสงได้ซึ่งนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด แต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานก็มีการค้นพบมนุษย์ที่มีพลังวิเศษอยู่ทุกที่ทั่วโลกโดยไม่สามารถระบุสาเหตุได้ว่าความผิดปกตินั้นเกิดขึ้นจากอะไรแต่พอรู้ตัวอีกทีเรื่องราวเหนือธรรมชาติเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยในปัจจุบันได้มีการสำรวจแล้วว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนเป็นบุคคลที่มีพลังวิเศษซึ่งพลังที่ว่านั้นถูกเรียกว่าอัตลักษณ์ โดยคำว่าอัตลักษณ์นั้นมีความหมายว่าลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือมนุษย์ที่อยู่บนโลกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกับ X-Men หรือ Inhuman นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยดู X-Men ก็น่าจะรู้นะครับว่าพลังของมนุษย์กลายพันธุ์แต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งสิ่งนั้นแหละครับที่เราเรียกว่าอัตลักษณ์ หลังจากที่มนุษย์ได้เกิดวิวัฒนาการสังคมก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะคนเรานั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าคนดีจะใช้พลังของตัวเองในทางที่ดี แต่ถ้าหากว่าคนชั่วมีพลังวิเศษขึ้นมาแน่นอนว่าพวกเขาก็จะใช้มันในทางที่ไม่ดีและจะส่งผลให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยซึ่งตัวร้ายเหล่านี้ในเนื้อเรื่องเขาจะเรียกว่าวีเลน โดยวีเลนนั้นจะมีตั้งแต่พวกวิ่งราวขโมยของจนถึงขั้นวายร้ายที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศชาติซึ่งผู้ที่จะสามารถต่อกรกับวายร้ายเหล่านี้ได้นั่นก็คือฮีโร่นั่นเองครับ อาชีพฮีโร่นั้นได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเมื่อมนุษย์มีพลังวิเศษมากขึ้นก็ทำให้เกิดอาชญากรรมมากขึ้นไปอีกซึ่งในตอนนั้นทางรัฐบาลยังไม่มีมาตรการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้ผู้คนที่กล้าหาญลุกขึ้นต่อสู้กับวายร้ายเหมือนกับว่าเป็นฮีโร่ที่หลุดออกมาจาก anime และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่พลังเหนือธรรมชาติถูกนำมาใช้ปกป้องผู้คนจากสิ่งชั่วร้ายและด้วยเหตุนั้นเองจึงทำให้ฮีโร่เป็นกลุ่มคนที่ประชาชนให้ความสนใจและชื่นชอบพวกเขาเป็นอย่างมาก และเมื่อเห็นดังนั้นทางรัฐบาลจึงได้บรรจุอาชีพฮีโร่ให้เป็นอาชีพอย่างเป็นทางการ เหล่าฮีโร่จะได้รับค่าจ้างตามความสามารถของพวกเขาและนอกจากนั้นยังได้รับชื่อเสียงจากประชาชนที่คอยติดตามและสนับสนุนพวกเขา แต่ถึงแม้จะมีอาชีพฮีโร่แล้วก็ใช่ว่าอาชีพตำรวจจะไม่สำคัญนะครับตำรวจจะทำหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยของเมืองและคอยแจ้งฮีโร่ให้ทราบเมื่อวีเลนปรากฏตัวขึ้นรวมถึงทำหน้าที่จับกุมวีเลนหลังจากที่ฮีโร่จัดการเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาเข้าสู่มุมมองการดำเนินเรื่องของตัวเอกของเรานะครับ โดยพระเอกของเรื่องนั้นมีชื่อว่ามิโดริยะ อิซึกุ เป็นเด็กหนุ่มที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นฮีโร่ ในวัยเด็กเขาได้ดูคลิปเปิดตัวฮีโร่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าออไม ซึ่งความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของออไมทำให้เด็กหนุ่มชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก และได้ตั้งเป้าหมายว่าสักวันหนึ่ง เมื่ออัตลักษณ์ของเขาตื่นขึ้น เขาจะต้องเป็นฮีโร่เหมือนกับออไมให้ได้ แต่เมื่ออิซึกุอายุได้สี่ขวบ อัตลักษณ์ของเขาก็ยังไม่ปรากฏสักที ทั้งๆที่เพื่อนวัยเดียวกันก็มีกันหมดแล้ว เมื่อเห็นดังนั้น แม่ของเขาจึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาล และพบว่าเขาเป็นเด็กที่ยังไม่วิวัฒนาการ หรือพูดง่ายๆ ก็คือเด็กที่ไม่มีอัตลักษณ์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเด็กที่ไร้อัตลักษณ์จะต้องเป็นตัวแปลกประหลาดในหมู่เด็กรุ่นเดียวกัน ซึ่งตามสไตล์ของการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไปแล้ว เด็กประเภทนี้ก็จะถูกเพื่อนแกล้งอยู่เสมอ และอิซึกุก็เช่นกันครับ ในตอนเด็กเขามักจะถูกเพื่อนที่มีพลังแกล้งอยู่เป็นประจำ ว่าเป็นตัวประหลาดบ้าง เป็นตัวไร้ค่าบ้าง แต่ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีพลังอะไร ความฝันอยากเป็นฮีโร่ของเขาก็ยังไม่จบลงนะครับ อิซึกุเลือกใช้วิธีการจดบันทึกข้อมูลของฮีโร่และวีเลนทุกคน เพื่อนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์เพื่อใช้ในการเป็นฮีโร่ในอนาคต ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้ว แต่อิซึกุก็ยังคงชื่นชอบออไมอยู่เสมอ ซึ่งในปัจจุบันออไมได้กลายเป็นฮีโร่ที่มีความนิยมอันดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีใครรู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ และอัตลักษณ์ของเขาคืออะไร แต่ที่ทุกคนรู้ดีก็คือตั้งแต่ออไมปรากฏตัวขึ้น การก่ออาชญากรรมก็ลดลงทุกปี เพราะพวกวีเลนกลัวการมีตัวตนอยู่ของเขา ซึ่งหลังจากนั้นออไมก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความสงบสุข ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่ออไม้ยังเรียนอยู่ เราก็จะทราบว่าเขาได้จบการศึกษาจากโรงเรียน ยู เอ ในสาขาฮีโร่ และด้วยเหตุนั้นเองจึงทำให้อิซึกุใฝ่ฝันอยากจะเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ แต่การที่จะเข้าเรียนที่ ยู เอ ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนี่เป็นถึงโรงเรียนฮีโร่อันดับหนึ่งของประเทศ และที่นั่นก็ไม่ใช่ที่ที่เด็กไร้อัตลักษณ์อย่างเขาจะเข้าเรียนได้ แต่ถึงจะรู้อย่างนั้น เขาก็ยังอยากเข้าเรียนอยู่ดี เพราะคิดว่าถ้าไม่ลองสอบดูก็คงจะไม่รู้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอิซึกุอาจจะเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์คนแรกที่สอบติดโรงเรียน ยู เอ ก็เป็นได้ เวลาได้ผ่านไปจนอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่อิซึกุกำลังเดินทางกลับบ้าน ในตอนนั้นเขาก็ได้ถูกวีเลนโจมตี แต่โชคดีที่มีฮีโร่แถวนั้นมาช่วยชีวิตเอาไว้ได้ เมื่อเด็กหนุ่มฟื้นขึ้น เขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะฮีโร่ที่มาช่วยชีวิตเอาไว้ก็คือออไมท์ฮีโร่ที่เขาอยากเจอตัวจริงมาโดยตลอด อิซึกุถามออไมท์ว่า คนที่ไม่มีอัตลักษณ์อย่างเขาจะสามารถเป็นฮีโร่ได้ไหม จากคำถามของอิซึกุ ออไมท์ไม่สามารถตอบได้ว่าคนที่ไม่มีอัตลักษณ์จะเป็นฮีโร่ได้หรือเปล่า เพราะฮีโร่นั้นเป็นงานที่ต้องเสี่ยงอันตราย ในตอนนั้นออไมท์ได้เผยร่างกายที่แท้จริงให้อิซึกุดู ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแค่ชายหนุ่มตัวเล็กๆเท่านั้น ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเขาเป็นเช่นนี้ ก็คือรอยแผลที่ได้จากการต่อสู้เมื่อห้าปีที่แล้ว อาการบาดเจ็บนั้นรุนแรงมาก จนทำให้ระบบหายใจบางส่วนถูกทำลาย และสาเหตุที่เขาตัวผอมก็เป็นเพราะกระเพาะอาหารได้ถูกทำลายไปด้วย ซึ่งหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บ ออไมก็สามารถทำงานฮีโร่ได้แค่วันละสามชั่วโมง ดังนั้นคำแนะนำสำหรับอิซึกุก็คือให้เขาไปเป็นตำรวจจะดีกว่า คำพูดของออไมทำให้อิซึกุเสียใจเป็นอย่างมาก ในเมื่อฮีโร่ระดับท็อปเป็นคนบอกเองว่าเขาเป็นฮีโร่ไม่ได้ ต่อจากนี้เขาคงต้องล้มเลิกความคิดที่จะเป็นฮีโร่ จากนั้นอิซึกุก็เดินออกมาและได้ยินเสียงระเบิด เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปดู และพบว่าวีเลนตัวเดิมกำลังทำร้ายเด็กคนหนึ่งอยู่ ในตอนนั้นมีฮีโร่มาถึงแล้วหลายคน แต่กลับไม่มีใครสามารถจัดการวีเลนตัวนี้ได้ สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือรอความช่วยเหลือจากฮีโร่ที่มีอัตลักษณ์ที่เหมาะสม ซึ่งในตอนนั้นออไม้ในร่างผอมก็ได้แฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนมุง โดยสาเหตุที่เขาไม่ได้ออกมาช่วย เป็นเพราะใช้พลังไปครบสามชั่วโมงแล้ว ถ้าหากใช้เกินกว่านี้ ร่างกายก็จะได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจึงได้แต่รออยู่เฉยๆ อิซึกุจ้องมองไปที่เด็กหนุ่มผู้เคราะห์ร้าย และภาวนาขอให้ฮีโร่มาช่วยเร็วๆ แต่ยิ่งรอเหตุการณ์ก็ยิ่งแย่ไปกว่าเดิม เด็กหนุ่มคนนั้นได้หันมามองหน้าอิซึกุ ทำให้เขารู้ว่านั่นคือเพื่อนร่วมชั้นของเขา และทันใดนั้นเอง ร่างกายของอิซึกุก็ขยับไปตามสัญชาตญาณ เขาวิ่งเข้าโจมตีใส่วีเลนอย่างไม่ลังเล ทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่มีพลังที่จะช่วยใครได้ด้วยซ้ำ และในตอนนั้นเอง ออไมก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ ทั้งๆที่เขามีพลังแท้ๆ แต่กลับต้องให้เด็กหนุ่มที่ไร้อัตลักษณ์วิ่งออกไปต่อสู้กับวิลเลน ฉันมันน่าสมเพชจริงๆ ออไมกลายร่างและใช้พลังต่อยใส่วิลเลนจนสลายหายไปในหมัดเดียว ช่วยชีวิตเด็กทั้งสองคนเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด และหลังจากนั้น ออไมก็ได้มาดักรออิซึกุในระหว่างทางกลับบ้าน เขาบอกกับเด็กหนุ่มว่า ถึงแม้เธอจะไม่มีอัตลักษณ์ เป็นเพียงแค่แฟนคลับฮีโร่และเด็กขี้ขลาดคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เธอมีมากกว่าใครๆ ก็คือความเป็นฮีโร่และหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง หลังจากที่ได้ตามหามานาน ฉันก็ได้รู้แล้วว่าคนที่เหมาะสมจะสืบทอดพลังต่อจากฉันมากที่สุด นั่นก็คือเธอ ใช่แล้วล่ะครับ อัตลักษณ์ของออไมท์เป็นพลังที่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ ซึ่งชื่อของมันก็คือ One for All โดย One for All นั้นเป็นพลังที่ถูกส่งต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นเหมือนกับการส่งคบเพลิง ซึ่งผู้ที่ได้รับอัตลักษณ์นี้ก็จะได้รับพลังของคนก่อนหน้านี้มาด้วย พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งส่งต่อไปมากเท่าไหร่ พลังก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับ หลังจากนั้น อิซึกุก็ถูกฝึกฝนโดยออไมท์เพื่อให้ร่างกายของเขาแข็งแรงพอที่จะรับ One for All ได้ และเมื่อเวลาผ่านไปสิบเดือน ตอนนี้ก็ถึงเวลาสอบเข้า ยู เอ แล้ว ในตอนนั้น อิซึกุไม่รู้ว่าตัวเขาจะสามารถใช้อัตลักษณ์นี้ได้หรือเปล่า เพราะเพิ่งได้รับพลังมาจากออไมท์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ และเมื่อถึงเวลาสอบปฏิบัติ เด็กๆทุกคนก็ได้รับโจทย์ให้จัดการกับหุ่นยนต์ในสนามสอบเพื่อเก็บคะแนน ซึ่งหุ่นยนต์แต่ละตัวก็จะให้คะแนนที่แตกต่างกันออกไปตามประเภทของมัน แต่จะมีหุ่นเพียงตัวเดียวที่มีศูนย์คะแนน ก็คือหุ่นยนต์ตัวใหญ่ ดังนั้นคำแนะนำเมื่อเจอกับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือให้ทุกคนวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด ในตอนนั้นเด็กๆแต่ละคนก็ได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่และได้ทำลายหุ่นยนต์ไปหลายตัว แต่อิซึกุกลับไม่สามารถจัดการกับหุ่นยนต์ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว จนในที่สุดหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายก็ได้ถูกปล่อยออกมา เด็กๆทุกคนวิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิต แต่อิซึกุได้แต่จ้องปากค้างจนไม่สามารถขยับตัวได้ และในตอนนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูกซากตึกทับอยู่บนถนน หุ่นยนต์ขนาดยักษ์กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเด็กคนนั้นจะต้องตายแน่ๆ เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สัญชาตญาณฮีโร่ของเขาก็ทำงานทันที อิซึกุวิ่งตรงเข้าไปและได้ใช้พลังซัดใส่หุ่นยนต์จนกระเด็น
ケツの穴ぐっと引き締めて、心の中でこう叫べ。
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คะแนนจากการกำจัดหุ่นยนต์ยักษ์ แต่การที่เขาสามารถช่วยเหลือเพื่อนเอาไว้ได้ จึงทำให้อาจารย์ลงความเห็นกันว่าควรจะให้อิซึกุเข้าเป็นนักเรียนที่โรงเรียนนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่ามิโดริยะอิซึกุ ส่วนเรื่องราวหลังจากนั้นสามารถติดตามชมกันได้ใน anime นะครับ ปัจจุบันก็ทำมาถึงซีซั่นสองแล้ว ถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วถูกใจอยากให้ทำอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Manga Society ก็ต้องขอลากันไปก่อน ถ้าหากว่าดูแล้วถูกใจ ก็กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะครับ